กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
สำหรับช่วงนี้ค่ะ เรามาไขข้อข้องใจทำไมลูกสมาธิสั้น ทำไมลูกเราถึงสมาธิสั้นนะคะ ก่อนจะรู้ว่าลูกเป็นเด็กสมาธิสั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องรู้ก่อนค่ะว่า เพราะอะไรถึงลูกทำถึงทำให้ลูกเราค่ะสมาธิสั้นได้ เด็กที่มีสมาธิสั้นหรือเรียกอีกอย่างว่าเด็กไฮเปอร์ เกิดจากความผิดปกติทางสมองอย่างหนึ่ง ปัจจัยที่สำคัญนะคะทำให้โรคเกิดโรคสมาธิสั้นได้ก็คือการกรรมพันธุ์ค่ะ ส่วนการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมต่างๆเป็นเพียงปัจจัยที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้ลูกมีอาการดีขึ้นหรือแย่ลงเท่านั้นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะแสดงอาการนี้ให้เห็นได้ชัดตอนลูกน้อยอายุประมาณ สี่ถึงห้า ปี ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ลูกจะซนมากๆ เพราะสมองส่วนหน้านะคะ เป็นสมองส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์การยับยั้งชั่งใจ ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ และจะทำงานเต็มที่อายุตอนอายุ สี่ถึงห้า ปีไปแล้วนะคะ อาการสมาธิสั้นในเด็กค่ะบางครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจไม่เคยรู้เลยว่าลูกกำลังมีอาการสมาธิสั้น โดยคิดว่าลูกเป็นเด็กซนมากๆ และคิดว่าเป็นปกติของเด็กทั่วไป เราจะมาแยกอาหารอาอาการให้เห็นชัดๆเลยนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตพฤติกรรมและอาการของลูกว่าเขาเข้าข่ายเป็นสมาธิสั้นหรือไม่ ซึ่งโรคสมาธิสั้นนะคะ จะมีสามองค์ประกอบด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ลูกจะซนมากๆ เด็กๆจะเที่ยววิ่งเล่นทำนั่นทำนี่แต่ละแบบ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและไม่มีความกลัวแบบเด็กทั่วไป สามารถเล่นอะไรแผลงๆเจ็บๆได้ ลองสังเกตดูว่าลูกมีอาการอยู่นิ่งๆกับเด็กที่ได้นานไม่มาก ต้องวิ่งไปทำโน่นทำนี่อยู่ตลอด ก็อาจจะมีความเสี่ยงเป็นเด็กสมาธิสั้นได้ค่ะ สมาธิสั้นค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเด็กจะขาดสมาธิสมาธิสูงมาก สังเกตได้จากชัดนะคะ จากตอนเข้าเรียนเด็กจะไม่สามารถนั่งฟังอะไรยาวๆได้จนจบ จะเปลี่ยนไปทำหรือสนใจอย่างอื่นตลอด บางครั้งอาจจะมีอาการเหม่อลอยไม่สนใจสิ่งที่ได้ใครพูดกับเขา ซึ่งผลจะทำผลการเรียนให้ลูกเรียนไม่ดี เพราะจะจับใจความทั้งหมดไม่ได้ หุนหันพลันแล่น เด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นจะไม่รู้จักการรอคอย มักจะพูด สวนทางเลยทันทีที่ยังไม่จบประโยคและบางครั้งก็ชอบแซงคิว การดูแลรักษาเด็กสมาธิสั้นค่ะ อย่างที่บอกว่าสภาพแวดล้อมและการเลี้ยงดูเป็นไปส่วนประกอบที่สำคัญรักษาในการรักษาลูกให้หายจากโรคสมาธิสั้นนะคะ ก่อนอื่นหากคุณพ่อคุณแม่คิดว่าลูกมีความเสี่ยงเป็นโรคสมาธิสั้นแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญค่ะ ด้านพฤติกรรมเด็กที่จะซึ่งจะจะรักษาได้โดยตรงจุด และจะทำให้เด็กหายได้ ส่วนการดูแลและสภาพแวดล้อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ โดยมีวิธีง่ายๆที่ทำให้ลูกหายจากโรคสมาธิสั้นได้คือฝึกโยคะเด็ก โยคะนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ลูกอยู่นิ่งๆได้ค่อยๆฝึกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ลูกจะค่อยๆปรับตัวและมีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะ ฝึกให้นั่งทำอะไรนานๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เช่น ให้ลูกนั่งกินข้าวบนโต๊ะอาหารพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ โดยสนใจที่อาหารและการกินข้าว หรือให้วาดภาพระบายสีเพื่อสร้างสมาธิเป็นต้นนะคะ และไม่ควรเปิดทีวีหรือให้ลูกเล่นมือถือระหว่างทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ ฝึกให้นั่งทำอะไรนานๆ ก็ใช่ว่าจะ ดีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีใช้คำพูดความรุนแรงกับลูกเด็ดขาด ถึงแม้เขาจะซนมากแค่ไหน อยากให้พ่อแม่เข้าใจว่าโรคนี้นะคะ เกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง ซึ่งควรรักษาอย่างถูกต้องและต้องใจเย็นกับลูก กีฬาดนตรีหรือศิลปะและกิจกรรมอื่นๆค่ะ สามารถช่วยได้ การอยู่ในเกมกีฬาอาจจะทำให้เขาต้องจดจ่อกับมุ่งมั่นกับสิ่งนั้นนานๆได้นะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เน้นรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน นอกจากนี้นะคะ อาหารเสริมวิตามินบำรุงร่างกายโดยเฉพาะสมอง ก็ต้องรับประทานอย่างเป็นประจำเพื่อที่จะให้ลูกน้อยของเรานะคะ หายจากโรคสมาธิสั้นนั่นเองค่ะ
สำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาของรายการเติมวัคซีนใบใสไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน แต่ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ สิ่งสำคัญเลยที่เรายังต้องทำนะคะ ก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านค่ะ ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างนะคะ ไม่รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ ยังไงแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จะได้ปลอดภัยทั้งตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ